เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ก่อนจะดูคลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็จะไม่มีคลิปสนุกๆออกมาให้ดูนะ ช่วยกดหน่อยนะครับผมคนหนึ่งไลค์ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตานองเต็มตาลิง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันวันคริสต์มาสไม่ใช่ยังไงฮะ อะไรมาแบบวันลอยกระทงฮะ เฮ้ย ตลกคาเฟ่เนี่ย พาม โอ้ตกใจหมดเลยอ้ายฉันเดิน เอาละวันนี้ไม่ต้องตกปลาดีกว่า วันส่งส่งนี่นะต้องตกปลาอืม เฮ้ยพนม พนม ใครเรียกฮะ อะใครเหรอพนมหันหลังมาพนมอ่าหันหลังอ่าเดินตรงมา ว่าแต่มันต้องทำตามด้วยอ่ะเชื่อไม่ทำตามต่องอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนดิมันนี่ก่อนมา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 อื้อหือนี่เป็นแมวเนี่ยอ่าแล้วเรื่องอะไรผมอะฮะใครนะใครอ่ะเอ้ยมันน้อยพวกเราต้องการความช่วยเหลือ อะไรครับเนี่ยเฮ้ย ใครฮะโอ้นี่มันเดี๋ยวนะเฮ้ยซานตาคลอสนะโอ้ว่ายังไงรักโย่เดี๋ยวนะทำไมซานตาคลอสดูอย่างเงี้ยแน่นอนนี่มันยุคไหนแล้วนะยุคเนี้ยซานตาคลอสต้องดุดันไม่เกรงใจใครฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแล้วเดี๋ยวนะทำไมกวางกวางอยู่สองขาเนี่ย โอ้โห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 มันเป็นกวางพิเศษนะว้าวดุดันไม่เกรงใจใครพอพอเลิกไม่ต้องดุดันไม่เกรงใจใครเอาฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์นั่นแหละพอแล้วนะเออขอโทษแล้วกันนะครับผมอ่าแล้วประการผมอ่ะอืม พอดีว่าฉันเนี่ยเป็นซานต้ามาหลายปีแล้วครับผมแล้วไงต่อพอดีว่าฉันต้องการให้เธอมาช่วยงานได้ไหมไม่ต้องผมด้วยผมก็ต้องการของขวัญซานต้าเหมือนกันนะอืมเอางี้นะเธอช่วยฉันแต่ฉันให้ของขวัญที่ดีที่สุดเลยนะสนใจเปล่าเฮ้ยสนใจนะคืออะไรอืม งั้นทำให้เสร็จก่อนแล้วกันนะช่วยเอาไปแจกของขวัญในพวกนี้แต่ตอนคืนนะแล้วผมเป็นซานต้างั้นเหรอเฮ้ยไม่ไหวนะเจ๋งเลยเอาละก่อนนะอืม เอาละฉันจะให้นายกลายเป็นซานต้าภายในสามสองหนึ่งทางคุณเนี่ย อ่านี่ไงเห็นนะโอ้โห้ยผมก็เป็นซานต้าเนี่ยนั่นแหละหน้าที่นายก็คือต้องการแจกของคนอยู่บ้านนี่นะแล้วแล้วผมต้องเลือกไหมโอ้ไม่ต้องเลือกนะเธอแค่แบบว่าเออวางไว้ก็พอนะอืมเข้าใจไหมเข้าใจเลยครับผมเอ่อแล้วผมไม่ได้เอาหน้าหน้ามันเป็นเซอร์ไพรส์ไงล่ะอืมเข้าใจเปล่าเอาล่ะของพวกนี้ก็เป็นตามชื่อพวกนี้นะโอเคไหมข้างหลังคือกล่องใส่ของอ่าโอเคครับผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นพนักงานเหมือนกันนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ากี่คนนะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนโอเค เอาละก่อนอย่าลืมแยกชื่อนะครับผม ใครเนี่ยไอ้นุ๊บเหรอเฮ้ยคุณนึกของขวัญด้วยเนี่ยว่าแต่นุ๊บขวัญเนี่ยอืมว่า spoil กันนะนะเอาล่ะเดี๋ยวสิ ว้าวเนี่ยเป็น stick ช็อกโกแลตแล้วก็แม่พิมพ์ตีนไก่เหรอ <laughs> แล้วก็ดินเอ๊ะ แล้วทำไมให้ของเนี่ยก็แบบว่าไอ้นุ๊บเป็นขอทำไงได้อ๋อเหรอโอเคไอ้ใส่สีใหญ่นะ ก็เลือกสักอย่างที่เธอชอบกันนะผมคิดว่านี่นุ๊กจะชอบสิ่งนี้อืม เอาล่ะประมาณนี้กันนะผมฮึบโอเคเอาล่ะเรียบร้อยได้แล้วอันหนึ่งโอเคเก็บไว้เหลือไว้นะอ้อต่อไปเลยต่อไปเป็นหมี โอ้โหหมีอ่าโอเคหมีน่าจะชอบนี่ชอบนี่นี่ชอบนี่แล้วก็ชอบนี่เอาล่ะ ใส่เลยปึ๊บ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  ยับไปเลยของหมี ฮึบโอเคแยกไว้นี่ หมีอ่าต่อไปก็คือของมิกกี้มีเท่าไหร่อ่ะมิกกี้ชอบอ๋อแดงๆมิกกี้ชอบโอเค มันจะเป็นพวกนี้นะสีแดงๆมิกกี้ชอบอืม เอาล่ะมิกกี้เอ๋ยจงภูมิใจนะฉันได้ของดีๆกับนายนะพวกเจ้าพงเจ้าพงทั้งหลายโอเคต่อไปเป็นจอนนี่อ่าจอนนี่ชอบตุ๊กตาแน่ๆเลยสีเขียว นั่นนั่นนั่นแหละโอเคนั่นนี้เลยฮึบ เอาละคราวนี้แหละฮึบฮึบฮึบ พอสุดท้ายนะไว้วันนี้ดีกว่านะ เอาละอันต่อไปหืม โอ้ลุงสมิธเอ้ยโอ้โหเอาละผมผมผมให้ลุงสมิธด้วยการให้ของสิ่งดี นี่เลยฮึบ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 อืม โอเคมา ตอนสุดท้ายแล้วล่ะเออไอ้สมชายเหรอแล้วสมชายแล้วสมชายเนี่ยไอ้สมชายมันก็รวยนะโอ้บอกว่าสมชายมันก่อนนะเด็กทุกคนเนี่ยของขวัญน่ะโดนเหมือนเธอใช่ไหมล่ะแล้วได้ของผมอ่ะเออน่าจะก่อนนะนะทำไปก่อนนะโอ้ยก็ได้เถอะเอ้ยเอาละ ว้าว มีชุดเกราะกับเพชรเอาไงดีแล้วแต่เธอเลย สมชายเนี่ยมารวยนะเอาไงดีอ่ะถือว่าเป็นวันที่ดีสมชายนะโอเคชุดเกราะว้าว ชุดเกราะโคตรโกงเลยเนี่ย อ่าโอเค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  เอาล่ะสมชายก็ ไว้โอเคฮึบเรียบร้อยครับผมเอาละทีนี้เธอก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการไปเอ่อบุกป่าตอนกลางคืน <laughs> ทำมันกับโจรเนี่ยเอ้ยไม่ใช่โจรนะหากแล้วก็กลับมาที่เดียวกันนะเดี๋ยวฉันฉันจะให้ของกันนะได้ครับผมแล้วผมต้องรอตอนเช้าตอนคืนแม่อ้อไม่ต้องรอเพราะฉันทำไปแล้วโอ้มือนันตาเลยโหมือตื้อเฮ้ยนี่แน่ปักเขาจะฟังนั้นเอาละโอเคจะไว้ผมกลับนะโอ้เดี๋ยวเลยละฉันจะเดี๋ยวต้องรีบต้องรีบกลับมาเดี๋ยวฉันจะไปฟังสารแล้วนะอ่าเลยเลยเลยโถ่เอ้ยให้มันได้อย่างงี้สิเอาละโอ้ยกลายเป็นซันตาคลอสของน้องเอิร์ธมันแล้วจ้า อะไรนี่บ้านใครก่อนนี่เออหึ เปิดไฟสว่างด้วยแฮะ บ้านใครวะเนี่ยเฮ้ย บ้านนี้บ้านใครเอ่ยดูสิฮึบ โอ้โอ้โหซันตาคลอสแบบโอ้ไปแล้วเอาล่ะขอย่องหน่อยกันนะฮึบ โอ้ยอย่าได้สีแดงแดงแดงๆเหรออันไหนของเออไหนของมิกกี้อ่านั่นไงหรือเป็นไงโถเอ้ยอ่าอันนี้เอาละ โอ้โห สุขสันต์วันคริสต์มาสเอาละมิกกี้เขาว่าเป็นคนมีความสุขนะทำไมต้องเรียนเสียงด้วยเนี่ยโอเค เอาละเรียบร้อยแต่อืมเอาอีกนะเอาให้เถอะทีนี้ก็โอเค ต่อไปก็เอ้ยอะไรเฮ้ย มีคนเข้ามาเอ้ยอีอีซันตาคลอสมาแล้วซันตาคลอสแล้วเอ้ยอย่ามายุ่งกับนี่คนของฉันนี่โอ้โห เฮ้ยอยู่เถอะนะเอาละนี่ใครเอ่ยเนี่ยฮะ อยากกินข้าวมันไก่ โอเคอ๋อดีครับคุณนุ๊บโอ้โห สุขสันต์วันเกิดนายนุ๊บเอาละเอาละดีไปนี่ของขวัญสุดพิเศษจากฉันเลยนะ โอ้โห โอ้โห ต่อไป ฮึบ มีใครเอ่ยไอหมีโอ้ยอากาศหนาวหนาวคนลงน้ำมาก่อนได้กันไหมจ๊ะเฮ้ยมันเราเหรอโอ้วิลเลเจอร์จ๋า ได้ชอบมากใช่ไหมอันนี้มีว่าอ่านี่แหละไอหมีไป เอ้ยใครวะโอ้โอ้โมวิลเลเจอร์เฮ้ยแหละถูกปรับเลยเอาต่อต่อไปมีใครไหมหึ ต่อไปนั่นอยู่ตรงนั้นโอ้ใครโอ้ นั่นลุงสมิธนะโอ้ลุงสมิธ เอาล่ะทีนี้ลุงสมิธจากนี้เนี่ย โอ้ยไอ้หลานเล่าไปมาเดี๋ยวคิดถึงเหลือเกินโหนี่ลุงคิดถึงผมเนี่ยลุงโอ้ยเจ้าอุปกรณ์ต่างของฉันหลานรักของฉันเอา นี่นี่ลุงไม่ได้คิดถึงผมเหรอ ลุงถืออุปกรณ์คอนคุณเหรอ อะไรเนี่ยไปแล้วเราจะแล้ว ไม่เป็นไร ล่าสุดท้ายก็อืม มันตอนนี้นะโอ้เอาละ โอ้โห Jingle bell jingle bell jingle all the way อืมเจ้านายฮะเดี๋ยวมันแปลกๆอ่าโอเคก็ขอสุดสวัสดิ์คลิปมากแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราอะ เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ ฮึบเอาละเฮ้ยสุดท้ายแล้วไปของบักสมชายบ้านเลยอย่างนี้ใช่เลยเอาละทีนี้แหละ เอาละโอ้ยโอ้ยสติ๊กคอร์ดโอ้ยโอ้ยโหปากเอาไปเลยสมชายไม่ต้องพูดเลยเฮ้ย เอาละวันนี้ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการส่งของขวัญทุกคนในหมู่บ้านแม่ ช่างสิ่งดีเลยเนี่ยทำความดีเรื่องสิ่งดีเลยเอาละไอ้ลุงซันตาคลอสอ๋อเอ้ยเสร็จแล้วเหรอโอ้ยไวอย่างเลยเนี่ยแน่นอนครับผมเอาละถึงเวลาฉันจะไปเย็นๆกว่านะขอชุดเดียวกันนะเดี๋ยวก่อนแล้วของผมนะฮะคุณซานต้าคลอสครับอ๋อใช่เดี๋ยวคอร์สในกลับได้นะเอาละ เป็นเรื่องเดิมโอ้ยโอ้โหกลับมาแล้วโอ้โหเฮ้ยน้ำหมดพอดีเดิมโอเคแล้วผมคุณให้ผลนะอืมฉันสอบนะเธอแล้วเธอต้องการอะไรบ้างฮะเธอก็เป็นคนที่เก่งเทพโคตรเทพโคตรเก่งโคตรเก่งเลยนะก็ก็จริงไงผมก็เก่งแต่ว่านี่ผมไม่มีอะไรอย่างนะเอางี้จะให้พอด้วยกันนะเอาล่ะฟังกันดีๆนะอ่ะครับผมฟังครับผม อ๋อ ทุกคนต้องกดไลค์คลิปนี้ทุกคนต้องกด subscribe คลิปนี้กดตลอดไปเลยกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูด้วยนะถ้าไม่ทำแล้วก็ไอ้ก็จะหายไปนะเดี๋ยวคือถ้าใครไม่กดผมก็หายดิใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกดแต่ทุกคนนะอย่ากดนะอย่ากดนะไม่ไม่อะ